องค์สมเด็จพระจอมไตรศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าชีวิตแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องเอาใจใส่ทั้งสองส่วน เด้อต้องเอาใจใส่ทั้งสองส่วนใด ความหมายสั้นๆ <coughs> ชีวิตเนี่ยมันมีสิ่งจำเป็นอยู่สี่ประการ ในชีวิต ความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องชีวิตมีอยู่สี่ประการ หนึ่งอาหาร สองเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับประดาร่างกาย สามที่อยู่ที่อาศัย และสี่ยารักษาโรค ทั้งสี่ประการนี้ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตทุกชีวิต ทีนี้เรามาทำความเข้าใจเมื่อชีวิตมันมีอยู่สองส่วน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสว่า ให้เราทุกคนตลอดชาวโลกนี้แหละ เราให้อาหารกาย อย่าลืมให้อาหารใจ เห็นบ่ เราให้อาหารจากกายแล้ว อิ่มหนำสำราญแล้วอย่าลืมให้อาหารใจด้วย เห็นบ่ อาหารกายนะอันนี้ชาวโลกรู้ดีเข้าใจง่าย แต่ว่าอาหารใจนี่บางคนยังไม่รู้เลยว่า มันคืออะไร แล้วเราจะให้มันอย่างไร จังสินะ บางคนบ่เข้าใจอีหลีเด้ บางคนนี่ ไปหาหลวงตา นิมนต์ไปขึ้นเฮือนใหม่ว่า ก็เลยถามว่า เบิดหลายปานใดน้อเฮือน บางคนก็ว่าสิบล้าน บางคนก็ว่ายี่สิบล้านบางคนก็ว่าล้านหนึ่งสองล้านสามล้าน หลวงตาก็เลยถามจังสินะ ก็เข้าใจยากเรื่อง จิตใจนะ เพราะฉะนั้นอาหารกายนี่ ชาวโลกรู้ดีไม่ต้องบอก แต่อาหารใจนี่มันมีความจำเป็นมากญาติโยมทั้งหลาย บ่แม่นธรรมดา จำเป็นส่ำใดติ ถ้าขาดอาหารใจแล้วจะไม่มีความสุขแม้แต่น้อยเลย ปานนั่นอีหลีได เป็นอย่างจะเป็นอย่างสั้น คือการกับร่างกายขาดอาหาร มันก็เป็นทุกข์เพราะตายอยู่แล้ว ขั้นใจขาดอาหารคักก็หัน อยู่น้ำกันยากอีกต่างหากระหว่างสามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้อง ก็อยู่น้ำกันด้วยความลำบาก เห็นบ่ เพราะฉะนั้นอาหารใจคืออะไร พุทธเจ้าตรัสไว้ปีติธรรม เด้อ ปีติธรรมนี่คืออาหารใจ มันเป็นจังไดปีติคือความเอิบอิ่ม แช่มชื่นเบิกบาน สบายใจ เห็นบ่ ประทับใจ บัดนี้เหตุจังไดจะที่เกิดขึ้นได้อาหารใจเนี่ย ต้องสร้างความดี ให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างเจริญภาวนาบ้าง หรืออย่างยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเฮาสร้างความดีได้แล้วสบายใจอิ่มใจ จังซี่นะ ความอิ่มใจน่ะคืออาหารใจ หรือลูก ตั้งอยู่ในโอวาทของพ่อของแม่ พ่อแม่เราได้แต่อาหารใจเห็นบ่ ลูกดีเว้าจังซี่ซะ เหล้าก็บ่กินเบียร์ก็บ่กินบ่เล่นบ่เที่ยวหยัง ขยันหมั่นเพียร อยู่ในโอวาทของพ่อของแม่ พ่อแม่ก็เลยมีแต่ความปลื้มใจ พ่อแม่ก็เลยมีความสุขเพราะมีอาหารใจนี่เห็นบ่ ภรรยาจะได้อาหารใจเพราะสามีดี สามีจะได้อาหารใจเพราะภรรยาดี นอกจากเราทำดีเองแล้ว คนอื่นทำดีเราก็ได้อาหารใจจังสินะ นี่ต้องเข้าใจจังสิเพราะฉะนั้นน่ะคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งมวลนั้นจึงเป็นอาหารใจอิ่มใจชื่นใจเบิกบานใจ จังสิเด้อ อันนี้หันธรรมะในงานศพของคุณพ่อถนอม ถ้าผู้ใดมีอาหารกายดีแล้วอาหารใจดีแล้วก็สมบูรณ์ นอกจากนั้นพอหรือยังชีวิตยัง เรื่องอะไร เรื่องเครื่องประดับกาย เครื่องประดับประดาร่างกาย เครื่องประดับประดาร่างกายนั้นมีอยู่สองส่วน หนึ่งส่วนภายนอก เสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาทั้งหมดนี้เป็นเครื่องประดับกายภายนอก ยังไม่พอ ยังไม่สวยแท้งามจริงคน ต้องมีเครื่องประดับ กายภายในด้วย กายเครื่องประดับกายภายในคืออะไร เมื่อกี้นี้ญาติโยมสมทาน เบญจศีล ศีลนั่นแหละเป็นเครื่องประดับกายภายใน ผู้ใดใครก็ตามเอาเครื่องประดับคือศีลนั้นเอามาประดับไว้ที่กายที่วาจา งดงามตั้งแต่เกิดจนตาย เห็นบ่มีความสุขตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคือตาย จริงหรือไม่จริงฟังสั้นๆแต่งตัวดีขนาดไหน แต่ถ้ากำปั้นตีขุมตาก็อยู่ยังสิ มันก็บ่งามแมนบ่ แต่งตัวงามอยู่หันแล้วแต่ว่าลอยหน้าลอยหลัง ลอยเอาของกันอยู่เรื่อยมันก็บ่งามเห็นบ่ แต่งตัวดีขนาดไหนคันเมียนอกใจผัวแต่งดีส่ำใดมันก็บ่งามแม่นบ่ คันผัวแต่งตัวดีๆแล้วนอกใจเมียผัวมันก็บ่งาม แต่งตัวดีส่ำใดก็สร้างคันตัวอยู่แบบแบบนี้ งามบ่ญาติโยม หลวงตาว่ายันเศร้างามมาแล้ว แม่นบ่ นอกจากหันแต่งตัวดีดีตับแป้งแต่งตัวว่าแม่ลิเก แต่ว่าปล่อยอยู่แบบแบบ เคยเห็นบ่ นอกจากโคตรพ่อโคตรแม่ บางคนโพดปะนั่น จังซี่นะมันก็บ่งาม เพื่อนกับบางคนแบบผัวกินเหล้าจังซี่นะ ก็บ่น่าสิปล่อยผัว บ่น่าสิด่าผัวเด้ น่าสิเว้าม่วนๆแม้ก็เป็นตะแพงแหม คันผัวกินเหล้าก็พ่อพ่อเศร้าซะพ่อก็เว้าจังซี่แหม เศร้าซะพ่อกินเหล้านะแม่บ่สำบายใจเด้อพ่อเศร้าซะ ลูกเฮาก็มีใหญ่แล้ว มันสิเป็นบาปพ่อเศร้าซะพ่อก็ว่าอยู่จังซี่เมียมันก็งามแหม อันนี้เราละซะแตกแต่เรา ว้ายมาสร้างเป็น เนาะจังซี่นะ ผัวเบิ่งเมียมันก็บ่เป็นตังเบิ่งแล้ว นะปล่อยโพดหลายเนาะเห็นผัวหากปรับสแตกเพื่อหมา ยังว่าอีกอยู่ โอ้ยมันก็บ่งามเลยแน่ว่าเห็นบ่ ต้องคิดได้ เห็นบ่ บ่แม่นแต่งตัวดีหรอพ่อบ่แม่นมันต้องมีเครื่องประดับกายภายในคือศีลจังสินะ เนาะแต่งตัวดีขนาดไหนก็ตามเด้อ อย่างบางเถื่อนอไปงานพี่เกียรติแต่งตัวโอ้ยคัก ไปฮอดโลเจ้าภาพเพิ่นก็ตั้งเบียร์แน่ ตั้งเหล้าไว้ต้อนรับ แต่งตัวดีๆไปฮอดไปสดเหล้ามันก็เบิดความงามคือกันนะเว้ย แม่นบ่เป็นคนขี้เหล้าซะ เห็นบ่ จังสี่เป็นต้นเด้อเพราะฉะนั้นศีลห้าข้อถ้าผู้ใดนำมาปฏิประดับ โอ้ยจะไม่งามจะสิว่าจังใด หลวงตาเว้าให้ฟังอีกซะ อันเรื่องเหล้านี่แหละ อยู่ในวงเหล้ามีพ่อออกอยู่สองคนกินเหล้านำกัน กินไปกินมากินไปกินมาแล้วเพิ่นคุยกันมัน โอ้ยตายแล้วว่าซั่น เมียเฮาเนี่ยเฮาเมื่อเนี่ยก็สิถูกด่าคักแล้วเพิ่นผู้นึงว่า เพราะว่ากินเมื่อแต่ละเทื่อนี่โอ้ยเมียเฮาด่าเก่งขนาดว่าซั่น บางเทื่อก็สแตกเพื่อหมา อันพ่อออกผู้นึงว่า บัดพ่อออกผู้นึงหันว่า เมียเฮาบ่เป็นจังซั่นได้ดี ดี เฮากินเหล้าเมื่อก็บ่ปล่อยบ่ด่าหยัง ยังหาข้าวให้เฮากินเซ้ยอยู่เพิ่นว่า ย่องเมียในวงเหล้าเห็นบ่ แต่แผนกป่ออยู่แบบแบบเขาเป็นนินทาอยู่วงเหล้าเห็นบ่ มันบ่งามปานนั้นเพราะฉะนั้นเด้อ ต้องเอาศีลมาเป็นเครื่องประดับ เด้อประดับกายภายในเด้นี่งามตั้งแต่เกิดจนตายมีความสุขตราบเท่าชราอันนี้สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสได้ เด้อ นอกจากนั้นเครื่องประดับใจต้องมีอีกผู้น่ะ ชีวิตบ่แม่นเล่นๆได้ มีเครื่องประดับกายภายนอกภายในดีแล้ว <coughs> อย่าลืมเครื่องประดับใจอะไรเครื่องประดับใจธรรมาภรณ์ อาภรณ์แปลว่าเครื่องประดับธรรมะ คือสิ่งที่สงบเย็น ถ้าผู้ใดใครก็ตาม <coughs> เอาธรรมะมาประดับไว้ที่ใจโลดเย็น เย็น ไผเฮ็ดดีก็สาธุ เห็นบ่ ไผเฮ็ดบ่ทันได้ดีเว้าบ่ทันได้ดีก็แล้วแต่เธอพะนะ หน้าก็บ่บูด <laughs> เห็นบ่ บ่บึ้งหน้าบ่เข่งหน้าบ่งอ เห็นบ่มันงามปานนั้นอีหลีมีเครื่องประดับใจฝากไว้เด้อ จังซี่นะมางานศพมันก็ต้องศึกษาธรรมจักหน่อย <coughs> ถ้าผู้ใด ไม่มีบ้านไม่มีเรือนฝนตกก็เดือดร้อนแดดออกก็เดือดร้อน และไม่มีที่พักพาอาศัยเขาเรียกว่าคนอนาถา เพราะฉะนั้นมันจำเป็นพระพุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องจำเป็น <coughs> นี่เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดใครก็ตามเอาใจใส่เรื่องเรือนกาย ติดแอร์ให้กายเย็นแล้ว อย่าลืมสร้างเรือนให้ใจอยู่ ติดแอร์ให้ใจเย็นด้วยเด้อ การสั่นอยู่ในห้องแอร์กะ กูนอนบ่หลับพะนะ จะไม่กูเปิด จะไม่กูเบื่อจะไม่กูนาย ไปใส่มาใส่บ่จักมา มันไปใส่นอ ยังว่าอีกอยู่ นอนในห้องแอร์นี่ <laughs> เห็นบ่เฮือนหลังงามๆแต่ว่าหน้าบูดมูยูอยู่เห็นบ่ นี่ขาดเรือนใจเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นฝากไว้อีกเด้อ เรือนใจคืออะไรภาวนา ในหลวงตามาย้ำอีกได้นี่ สมถะ วิปัสสนาภาวนา ทั้งสองประการนี้คือเรือนใจ สมถะคือความสงบวิปัสสนาคือตัวปัญญาเห็นบ่ เมื่อจิตใจสงบแล้วต้องมีปัญญาด้วย พระเจ้าเพิ่นแสดงไว้จังสิถ้าผู้ใดจิตใจสงบดีแล้วแต่ขาดปัญญาก็ยังมีทุกข์อยู่ เห็นบ่ เพราะฉะนั้น ปฏิบัติ สมถะภาวนาสร้างเรือนให้ใจอยู่จนสงบเย็นเห็นบ่ ถ้าจิตสงบเป็นสมาธิร่างกายเป็นพระร่างกายเป็นเณรร่างกายเป็นญาติเป็นโยมแต่จิตอยู่ในภพภูมิของ พระพรหม จิตสูงส่งอยู่พรหมโลกเห็นบ่ อันนี้ผู้ใดมีเรือนใจนั่นเป็นแนวหัน และนอกจากนั้นผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนามัน เข้าใจในความจริงทั้งโลกทุกอย่างเกิดมาในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายสลาย เพราะฉะนั้นเรือนใจต้องสร้างให้มันอยู่ภาวนาทุกคืนทุกคืนเด้อ มื้อนี้ก็ย้ำอีกซะก่อนนอนถามโยมแม่นี่ใส่แว่นตานี่ ก่อนนอนกราบพระจักเทื่อ บางมื้อก็บ่ได้กราบ แม่นบ่ มันอาจสิถืกแน่อยู่ได้นี่ บางเทื่อก็กราบฟ้าวฟ้าว <laughs> อยากนอน นอนกราบวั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 บแล้วนอนหลด เออกราบแล้วแหละพันว่า บางเทื่อบ่กราบแน่ มื้อนี้เมื่อย หัวหอดหมอนแล้วยกมือใส่หัวสาธุ เนาะเคยเห็นบ่ เบิ่งเฮาได้สิเห็นได้ เพราะฉะนั้นเด้อ <coughs> อันนี้ฝากเรือนใจเด้อก่อนนอนกราบพระห้าครั้ง จื่อไว้เด้อ ห้าเทื่อพุ่นใด เราต้องมีสรณะคือที่พึ่งห้าประการ หนึ่งพุทโธเมนะโถพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นที่พึ่งของเรา เห็นบ่กราบหนอลงไปครั้งที่สองธัมโมเมนะโถพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่สามสังโฆเมนะโถพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลกเป็นที่พึ่งของเรา กราบจังสี่เวลากราบก่อนนอน กราบลงหมอนเด้อคู่มือคู่มือ บัดนี้กราบหนอลงไปครั้งที่สี่มารดาบิดาฝากลูกๆทุกคนไว้อีกเด้อ ระลึกถึงพ่อระลึกถึงแม่กราบลงครั้งที่สี่ นึกให้เห็นใบหน้าแววตาของพ่อของแม่เรา เพราะท่านทั้งสองเมตตาให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา อันนี้กราบเทื่อที่สี่ เห็นบ่ ให้ชีวิตเรามาเป็นที่พึ่งของเรา กราบหนอลงไปครั้งที่ห้าครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เราเคารพนับถือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ใดครูใครเป็นสอนใครเป็นสอนสอนเราตั้งแต่ประถมมาตามลำดับ เราระลึกนึกถึง ให้เห็นใบหน้าของท่าน ท่านแนะนำพร่ำสอนเมตตาให้สติปัญญาเรามาเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าผู้ใดใครก็ตามก่อนนอนกราบห้าครั้งนี่นะ จิตมันจะดีดีสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญเพราะไม่ใช่คนอนาถา อันนี้คือคนมีที่พึ่งอย่างดีเห็นบ่ เมื่อกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนนอนนอนหนอนอนหนอลงไปอันนี้สร้างเรือนให้ใจอยู่นะ นอนหนอนอนหนอนอนหนอหัวถึงหมอนพลิกหนอพลิกหนอ ได้ว่าอยู่บ่หนอ บทสร้างเฮือนให้ใจอยู่จักเถื่อ นอนแล้วก็คิดอยู่ฟ้าพุ่น บางเถื่อเนาะ หืม จังสั่นจังสี่กว่าสิหลับพอลมพอตายบางเถื่อเห็นบ่ขาดเลื่อนใจเนี่ยขนาดนอนยังบ่หลับอยู่ เด้อฝากไว้ นอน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 ลงไปหัวถึงหมอนแล้วก็พองหนอยุบหนอยก สติขึ้นมาท้องพองท้องยุบพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอภาวนาเรื่อยไปมันจะหลับเวลาไหนสังเกตให้ดีๆ เนอ สิหลับเวลาใดสังเกตให้คักๆเป็นหยังจึงต้องเหตุจังซี่เพราะ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ผู้ใดใครก็ตามทำบาปอะไรไว้ ยกตัวอย่างเช่นฆ่าไก่ตัวหนึ่ง เราจะต้องถูกเขาฆ่าเราห้าร้อยชาติ ตัวเดียวใด แม่ใหญ่ ป่าจักโต กุ้งจักโตหอยจักน้อยกบเขียดจักโต หมดดำหมดแดงอยู่เทิงปลายไม้ เบิดจักห้างห้างละจักโต เห็นบ่ เด้อเป็นอย่างจะให้เบิ่งจังสิเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิต ถ้าเราไม่สามารถเอาบาปออกได้ เวลาก่อนตายบาปกุ้มรุมจิตตายเพราะจิต พี่มีบาป มันก็ไปสู่อบายภูมินรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม กฎของมันมีอยู่อย่างนี้ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนให้พวกเราปฏิบัติสร้างเรือนให้ใจอยู่เสีย สังเกตว่ามันจะหลับตอนพองหรือตอนยุบ สังเกตเท่านั้นอย่าไปจ้องนะ ฝาก ห้ามจ้อง ถ้าจ้องเราไปพรหมโลกถ้าได้สมาธิ เพราะฉะนั้นเราดูเรื่อยไปพองขึ้นดับยุบลงดับเกิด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 ดับ สังเกตไปอย่างนั้นถ้าผู้ใดใครก็ตามเห็นอาการพองกระยุบเร็วขึ้นเร็วขึ้นหลับปุ๊บลงไป ก็ตามหรือแน่นเข้าแน่นเข้าตีบเข้าตีบเข้าเหมือนใจจะขาดแล้วก็แน่นหนอแน่นหนอขาดปุ๊บลงไปหลับตอนไหนจำได้ หรือช้าลงช้าลงเบาเข้าเบาเข้าแล้วหลับปุ๊บลงไปจำได้ ระเบิดตูมหัวใจเหมือนฟ้าผ่า ลงที่หัวใจเลยวชิรูปมาธรรมาธรรมะอุปมาเหมือนฟ้าผ่า เกิดขึ้นในจิตในใจของผู้ใดก็ตามครั้งเดียวเท่านั้นญาติโยมทั้งหลาย บาปที่เคยทำมาหลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์แม้ปัจจุบันชาตินี้ก็ตามขาดกระเด็นครั้งเดียวด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค เนอเพราะฉะนั้นฝากไว้เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะเอาแหละมันบ่จบดอก เอาซ้ำนี่แหละสก่อนเด้อมีโอกาสจึง เนาะจึงที่มาเว้าบนฟังใหม่ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยศึกษาธรรมในงานนี้มันจะได้ข้อคิด เราจะได้พิจารณาถึงทุกชีวิต ร่างกายเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่ของเรานะ และไม่ใช่ของใคร ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่งเอาไปด้วยไม่ได้เลย เพราะมันเป็นสมบัติโลก จื่อไว้เด้อ เราทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ไม่ได้เอาอะไรมาอาศัยพาสปอร์ตคือบุญ แล้วมายืมของโลกมาใช้ เพราะฉะนั้นใช้สมควรแล้วมันเก่าแล้ว นอคือรถนี่แหละ คันเก่าคักๆแหละครับมันแลนบ่ไหวเขาก็ถิ่มสันตัว เอาไว้เฮ็ดอีหยัง ข้าสั่งก็ขายเป็นขยะไปซะ นอเศษเล็กไปซะเอาเงินใหม่มาใส่ต่อจะตีนะอยากซื้อคันใหม่อยากเอาคันใหม่ เหมือนกันร่างกายของคนเราทุกคนเกิดมาสู่โลกมนุษย์เหมือนกัน อาศัยพาสปอร์ตคือบุญดังที่กล่าวยืมของโลกมาใช้เมื่อใช้คุ้มแล้ว วาระสุดท้ายวีซ่าใครวีซ่ามัน หมดอายุแล้วก็กลับเท่านั้นเองฉะนั้นวันนี้หลวงตาปรารภธรรมะมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลา ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณร ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนามาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น เราทุกท่านทุกคนหลับตาลงสักนิด สำรวม จิตของเราให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตของเราให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมทั้งมวลนั้น ให้มาเข้าถึงจิตถึงใจของเรา เมื่อจิตใจของเราสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศล มันก็เกิดความเอิบอิ่ม แล้วก็แช่มชื่นเบิกบานมีความสุขแล้วเราค่อยนึกเอาบุญกุศลทั้งมวลนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ สงบร่มเย็นในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติขอให้โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานตลอดไป ความคิดความปรารถนาใดๆที่ตั้งไว้แล้วขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จจงพรันสำเร็จและในที่สุดขอให้รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ